กราบสวัสดีพ่อแม่ทุกคนที่หลงเข้ามาในคลิปผมวันนี้ อยู่กับผมอีกแล้วบาสในเกม Garena Deltaforce ซึ่งวันนี้ตอนประมาณ5ทุ่มผมคิดคอนเทนต์ออกอย่างหนึ่ง ก็คือการไปสุ่มวงล้อ แล้วก็เอาสิ่งที่สุ่มได้ในวงล้อมาเล่นในเกม โอเคนะไปสุ่มกันเลย ในวงล้อจะมี S12 RS w แล้วก็ MK47 ซึ่งทางกระบอกนี้ขึ้นชื่อมาเรื่องว่าแรงถีบมันค่อนข้างที่จะประชด ซึ่งผมได้ AS w แย่ละ แค่พูดถึง AS w ภาพนั้นก็ลางเข้าหัวกูแล้ว ภาพในแรงถีบมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายทารุณน่ะน่าช่างมันแรงถีบปืน เรามาดูดีกว่าเราจะได้แต่งปืนยังไง เนี่ยแหละเชี้ตากูก็ที่ตรงนี้แหละ อย่าลงแดง อย่า yes แต่งยังไงก็ได้เรื่องของมึง มันลางสังหรณ์แปลกๆว่าถ้าผมทำ EP หน้าต่อน่าจะจน น่ะไปเจอกันในเกมต่อ ไป เราไปแต่ง S w ไปดีกว่า AS w AS w อยู่ไหนเอ่ย อยู่ข้างบนไหมใจผิด เจอละเจอละ AS w แต่งแบบ แต่งยังไงก็ได้ นั่นก็ได้เวลา cooking IK เรียวกิฟพันท้ายใหญ่ไปเลย แล้วก็กิฟเอียง กิฟขวัญใจมหาชน เอ้ยคิดผิดกิฟเอียง scope เอา scope นี่ไม่ใช่อันนี้โบราณราคาเท่ากันแต่อันนี้มันเล็งยาก อยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วอย่าลืมเลเซอร์ราคาทั้งหมด280,000 Holy shit เกือบ300,000เอาก็เอาเว้ย คอนเทนต์ จูนปืนก็สุดขวาหมดอะเอาให้นิ่ง ส่วน scope ปรับไปคูณ1จะได้นิ่งๆ มองแรงถีบปืนกัน แรงถีบปืน AS w โอเค นิ่ง ดีแล้ว ถ้าแต่งมา300,000แล้วยังถีบอีกกูไม่ต้องเล่นแม่งแล้วคอนเทนต์เฮียเนี่ย ลงมาเกมแรกได้เพื่อนร่วมทีมเป็นแฮกคอกับกิสโม ไหนดูซิว่าจะเกิดตรงไหน
Let's review the
ก็เกิดที่ดีๆฮะ
Keep them in mind.
โอ้ Visitor Center
Find high value
Holy เกิดอย่างไกลเลยก็ไม่เข้าแม่งนะฮะไอ้แสกก็ไปเมเจอร์ดีกว่า ไปกันเถอะ คนแปลกหน้าที่กูสุ่มทีมมา
Keep the following in
เราจะเป็นจิตกุดเงี้ยวแต่ตัวกันไป
Time to scoop.
ผมว่าพวกนี้มันจะไม่ไร้ประโยชน์นะ เอ้ยมันคงไม่ไร้ประโยชน์หรอกมัน DF เพนเคิลตั้งสี่DF เพนเคิ ลซีซั่น 4
I'm here for the mission.
น่าจะโชคโชนเรื่องฝีมือการเล่นอยู่แล้วพวกนี้ ไม่ต้องไป คิดเรื่องที่มันจะไม่ช่วยแล้วมั้ง เพื่อนบอกว่าตรงนี้มีคน โอเคกูเชื่อมันหยิบแมนบิกไปแล้ว เอาไงดีอ่ะ มันจะไปฝั่งซีเมนต์ซะด้วย เพื่อนจะเอาหรือเปล่าได้เพื่อนเอาผมก็เอาอะ ว่าไงฮะคอ เอาไหม ไปเว้ย
Roger.
เอาดิ ไปกูก็ไปไปกันหมดเนี่ย3 คนเนี่ย มาถึงแล้วมึงโดนพวกกูเซ็ตหยอแน่ ก่อนอื่น เราต้องหลอกล่อมันว่าเราไม่มีตัวตนอยู่ตรงนี้ ถ้ามันรู้แล้วมันจะเดฟแล้วพอมันเดฟเราชิบหายแน่ เราไม่ควรชาร์จจนกว่าจะมีคนสักคนเปิดหัวมันได้สักคนหนึ่งอ่ะ เอาไปต่อดิ มีตัวชาร์จตัวเดียวด้วย แย่แล้ว ผมคิดแผนออกอย่างหนึ่งแต่มันสื่อสารกับเพื่อนไม่ได้ดิ ก็ให้แฮกคอไปอ้อมฝั่งนู้นส่วนผมกับกิสโมอยู่ฝั่งนี้นี่แหละรอเข้า ให้แฮกคอเปิดหัวคนสักคนหนึ่งแล้วปัญหาคือกิสโมมันก็ใช้แมงมุมไปแล้วด้วย นี่แหละปัญหา กิสโม เพื่อนว่านายไม่ควรทำอย่างนั้นนะพวก หัวแตกมาชิบหายแน่ อยู่ตรงนี้ดีกว่า เอาแล้ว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 สวยเพื่อนกูเปิดแล้วกูต่อเพื่อนกูเปิดแล้วกูต่อ โอเควันนั้นเห็นแล้วตัวนึง คอชิงไทเกอร์ ยัดลงงั้น โดนเรียบร้อยมึงเสร็จกูแน่ <laughs> ถูมือถูมือ เรียบร้อย อีเหลือตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเจอละ ใช่ไหมเอาตัวนี้ก็ได้ มันไม่ตาย มันไม่ตายได้ยังไง กิสโมมันปักแล้วกิสโมสู้เขา กิสโม no กิสโมไม่ แฮกคอเหลือแฮกคอ สู้เขาแฮกคอสวย สวยจัด แฮกคอสวยคอยแน่ thank you ครับโอ้โหทีมดีกูรักจริงๆ Wake up พลทหารตื่นขึ้นมาลบต่อเดี๋ยวนี้นี่คือการบังคับ เนี่ยเพื่อนฟื้นละ ได้เวลาไฟQJB เซตฟรี ศพนี้เพื่อนมีคนยิงล้มแล้วผมมายิงได้ตอนมาโดนชุบก็ให้เพื่อนไปเถอะเพื่อนเป็นคนยิงกันเนาะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะ QJB เซตฟรีลูกสามอะ ไม่ได้น่าสนใจอะไรอะ 29ไบซันเอากระเป๋นเกาะไม่ล้นเลย กระเป๋าม่วงหลิกม่วงกระสุนฟ้าอ่ะตรงตามคาดเสียงเทียวะออกไป โอเค อ่ะเคลียร์ของแล้วก็รอบิก รอเพื่อน decode เสร็จสิ้นเรียบร้อย ไปไหนต่อเพื่อนหายเปล่าแอดมินกันดีกว่า เพื่อนจะไปหรอปะแอดมินยังยิงกันอยู่เลย
I'm reloading.
ต้องให้เพื่อนสแกน
Who's the lucky winner?
แล้วเพื่อนสแกน ยิงด้วยนะ
Hostile detected. Heavily armored.
Heavy armor นี่ผ่านแล้ว
A little excitement.
ตรงนี้บอท ไม่เอาไม่ค่อยวันดีกว่าเดี๋ยวโดนยิง
Heavily armored enemy detected.
ไม่มีแต่บอทวะ
Swapping mags.
ไม่มีแต่บอทอะ โคมันอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วมันวางแท็บด้วย มันวางหรือเพื่อนวางวะเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะยื้อเกมเท่าไหร่ คิดออกว่ะคิดแผนออกแล้วไปอ้อมตรงกลางดีกว่า ปิดประตูแล้วก็ไปอ้อมนู้น ให้คอก็ไปอ่ะให้คอไปด้วย อ้อมมันสองคนนี่แหละ โดนกูเซ็ตหย่อแน่ อย่างน้อยถ้าอ้อมมาก็ต้องได้ทักตัวว่ะ ถ้ากูจะตายก็ต้องได้ทักตัว เพื่อนได้มาเพื่อนกลับ คณะ หน้าตัวหนึ่ง ข้างหน้า เฮ้ยเห็นแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยกูไปแล้วกูชิ่งบิดชิ่งหนี โอเคอีกตัวหนึ่ง น่าจะกิสโม เขาชิงไทเกอร์ไป จะโดนหรือเปล่าวะ ไม่โดน ผมมาดิผมมา อุ้ยหลังเอ้ยเฮ้ยไอ้หมอยิงหลังกูเลยแหละยิงหลังกูแหลกเลย สู้ๆครับเพื่อนฆ่ามันให้หมด อ๋อหมอหญิงกอใหญ่
Hostile detected.
อุ้ยไม่ตายซะด้วย
Heavily armored.
โดนหมอหญิงยิงหลังแหก โดนตัวแมงมุมอีก เดี๋ยว2v2ตอนเนี้ย
Changing. Let's have a little excitement.
จริงๆซัมโรซ่าด้วยเพื่อน อยากได้อะตอนสุ่มไม่ได้ ดวงเกลือ ตัวนี้ตัวหนึ่ง เราบอกโลกิโบยิง
Tango down.
เรียบร้อยมึงโดนเพื่อนกูยิงล้ม เหลือหมอยิงตัวเดียว ขวา หมดเรียบร้อย เพื่อนกูโคตรดีเลย น่าอ้ายกลับมาแล้วได้เวลาไฟ ดูซิว่าตัวที่กูยิงมันใส่เกาะอะไรทำไมมันถึงนอนแซบกล่องขนาดนี้ที่มันรู้ศัตรูมา ตากากับอัก อุ้ยดิกใหญ่ ใจดิกใหญ่กระเป๋าใหญ่ เดบบันได คอมมันฟาร์มายังวะ ฟาร์มาแล้ว ระวังปืนไฟ เฮ้ยจะตาย เฮ้ยมึงจะเลิกปัดทำไมแล้วจะตายเร็วจะตาย โอ้รอด ไอ้เหี้ยพอไฟไปรอดเกือบตาย ไอ้ขี้กล่องนี้เว้น แหมไอเราก็ตาดีซะด้วย ไปออกดีกว่า ไปออกแล้ว ออกล้านเก้าฆ่าไป3ตัว เฮ้ยเปิดมาเกมแรกก็ดีเลย เหลือเกมหนึ่ง ไปไหนดิสเปซนะไปสเปซดีกว่า โอเคมาอยู่ที่เกม2แต่นี่เราเล่นแฮกคอกับกิสโม2คน อยู่ใน Space City ไม่รู้ว่าจะรอดไปหรือเปล่าแต่ทำไมรอดก็ไม่รู้นะ โอ้เป็นติ้งเหรอแย่แล้วแค่จุดเกิดก็ไม่น่าจะรอดแล้ว ลงไปตายกันดีกว่าหมูทหาร ไป คนแปลกหน้านะตอนนี้สุ่มมาอีกไม่มีเพื่อนคบน่าเศร้าจริง ไปสู้ไปไหนกัน โอ เค
Let me be clear.
ไปดักรอตีนู้น
I'm here for havoc.
สมองซิงกันมาเนี่ย3คนเนี่ยมันไปเดินทางเดียวกันเลย เกิดปะ ปกติตีนี่มันชอบเกิดนะ ไม่เกิดเลย ให้เพื่อนดังนี้ไปเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้น จะเรียกมันว่าการดัก เรียกว่าการรอแบบ tactical แต่เพื่อนก็ไปแล้ว tactical แตกแล้วไป เฮ้ย มาดักส้นตีอะไรเนี่ยเกือบ2 นาทีไม่มีคนมาเนี่ย โอ้เมื่อไหร่เพื่อนกูจะกลับมาวะ เพื่อนศัตรูแม่งเดินไปโคตรเยอะหน้ายิงผ่านแต่ปืนกูยิงไม่ได้ เบอร์3กูกลับมายัง กลับมาแล้วนี่หว่า เบอร์3กลับมาแล้วได้เวลา โหนสลิง มันอยู่ในตึกบูยันซี่อย่างเยอะเลย มันบวกกันหน้าเข้าไปเสือกมาก บอกเพื่อนว่ามานี่ เนี่ยเพื่อนกลับมาแล้ว <coughs> กว่าจะได้เข้าหายที่หาย มันบวกกันอยู่ด้วย เราต้องเงียบๆเราต้อง sneak แบบ Solid Snake ข้างบนมีตัวหนึ่ง เพื่อนล้มเพื่อนเอามาลินยิงได้ไอ้เหี้ยคอไม่ทันไม่เอ้ยไม่ทัน
Found them.
สองตี้
Eyes wide open.
โอ้ยคิดโดนแฟดโอ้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 แฟดคืนเส้นอยู่ไหนเส้นอยู่ไหน อยู่ละไป โดน
Hostiles detected.
สวย เหลือตี้หนึ่ง ไปช่วยเพื่อนเลยเดี๋ยวเด็บให้ โผล่มาโผล่มาอูลู โอ้ไปโอ้โอ้โอ้ ฝั่งนู้นมันสแปมไปอ่ะเล่นไปไม่ได้ จะทำไงอะทีนี้ ต้องลั่นหัวอูลูให้ได้ไม่ไหวก็ตาม ที่เดมเพจอยู่เงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเงี้ยเดมเพจ
Enemy located.
เอาแฟดไป
Keep your eyes wide open.
ต้องเปิดหัวอูลูให้ได้ เรียบร้อยเรียบร้อยยัดใส่เลยไหมกู ไม่เพื่อนไม่ไปกูไปแล้ว
Hostiles detected.
เทมเพชรเทมเพชรติดอะไรวะ ติดโล่ลูก ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยโดนแฟด เอ้ยนี่มันล่วงไหมอย่างนั้นก็ได้เหลือตัวเดียวเลยแฮกคอกระสุนหมด สวยโอ้โหเพื่อนมันกดเมอร์ลินอย่างรัวเลย <laughs> โอ้โดนปืนโดนแผ่นยังปืน ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน ไหนทีม เหมือนจะมาดีนะแต่สุดท้ายมันก็ พกแย่งของอะ report ไปก็ไม่ช่วยหรอก เซ็งว่ะ นะช่างหัวแม่ง จะทำยังไงใส่สันดานยังไงก็เรื่องของมันแล้วกันAK2 เต็มๆใส่ ทำไมกระเป๋านี่มันเยอะจังวะ มัน popular อะไรกันขนาดนี้เนี่ยกระเป๋าเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ยกระเป๋าหกช่องวะเนี่ย มันเก็บบูซี่ทำเหี้ยเนี่ย นี่กูฟาร์มตึกอยู่ทั้งตึกมันไม่มีอะไรให้กูเลยจริงดิ ยี่บทผมเจอปั๊บเลย เอออยากเจอก็เจอเออดี เอามานี่ จะโลนหลีกทิ้งทำไมวะ เอาเป่าทิ้ง ไป กี่ไหนนะ1.5 ล้านป่ะอันนี้ โหน้ำหนักแดงแป๊ดเลย1.4 ล้าน 20 กิโล โอ้ยชีต มันเพื่อนอายนี่หว่า Yo my friend มาดิบอย มาร์กหน้าแม่งเลย
This way.
นิ้วจิ้มหน้า
This way.
เฮ้ยมันจิ้มกูคืน
Move there.
นิ้วจิ้มหน้า
Let's go.
เอานิ้วจิ้มหน้าแม่งเลย
This way.
นี่ ถ่ายรูป เชะ แทะ เฮ้ยมันลูกหัวกู
Heading to this place.
ลูกหัวกู นิ้วจิ้มตา ดูซิว่าออกเท่าไหร่2.9 ล้าน Damn ขึ้น DF พันขึ้นแล้วโอ้ยกว่าจะขึ้น ลำบากแท้ yes เฮ้ยเอายิงคนทีนี้มันก็ไม่ได้จนนี่หว่าถ้าเล่นดีๆอ่ะ ทีดีมันก็ไม่จนนี่หว่า เอาเป็นว่าพอแค่นี้วันเนี้ยสองตาพอ เพราะว่าเล่นเยอะๆมันเดี๋ยวมันจนแล้วนะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งตอนนี้มันก็ดึกแล้วด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye and good night มัว